สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี่ก็เจ้าขี่เจ้าแก่ฝากมาดับบนตัวเดียวนะฝากมาดับเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับหนึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับเจ็ดตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางสิบล่างนะ ฝากมาแปดเก้าสี่แปดเก้าสี่ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็แปดเก้าสี่แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเก้าสี่ต่อมาเลยเจ้านี้ปุ๊รินทร์แนวทางบนสามตัวฝากมาห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดนะ อดีตที่แล้วฝากมาหนึ่งสองสามก็ผ่านสองแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งสองสามสามตัวเป็นแนวทางต่อไปครับอัดอาร์ตก็ฝากมาคู่ล่างเจ็ดห้าคู่เดียวเจ็ดห้าคู่เดียว เป็นแนวทางสองตัวล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อไปครับ เจ้านี้โชนพล ฝากมา ดับล่างหกตัวเดียว ดับล่างหกตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ต่อไปครับ เจ้านี้ เจ้าเกเจ้าคีฝากมาดับล่าง ฝากมาดับห้าตัวเดียว ฝากมาดับห้าตัวเดียว อดีตที่แล้วก็หลุดนะดับหกหลุดนะ ต่อไปเจ้านี้ คู่บนล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่านตรองนะ ผ่านตรอง สี่หก สี่หกคู่สองตัวล่าง ณท่านใหม่นี้ครับ เราไปชมณท่านใหม่นี้ก็ฝากมาห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง ฝากมาสี่คู่เป็นแนวทาง ต่อไปครับเจ้านิ Zeedar ฝากมาล่าง หกตัว สองสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่ง อดีตที่แล้วก็ผ่านสี่ แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ตัวอะไรเราไปดู แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกแปด สอง สามสี่ห้า หกแปดสอง สามสี่ห้าฝากมาหกตัว เป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ เต็มสองตัวบน ฝากมาเต็มเจ็ด เต็มแปด เต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มสามเต็มสี่ ฝากมาเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มสามเต็มสี่ ฝากมาหกตัวหกเต็ม ต่อมาใบนี้ครับ ดับสิบล่าง เสือดำ ฝากมาดับเจ็ด ฝากมาดับเจ็ด อดีตที่แล้วฝากมาดับสองพัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับเจ็ดตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ตัะพาโชค คู่สองตัวล่างฝากมาหก เก้า หกศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะท่าน หก กลับหัวเป็นเก้าเก้ากลับหัวเป็นหกนะ ต่อไป เจ้านี้ การะเกดฝากมาล่างห้ากับศูนย์ ดับศูนย์ฝากมาเหลือคู่เก้าห้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ดับศูนย์ก็ฝากมาคู่เดียวเก้าห้านะ ฝากมาเก้าห้าคู่เดียวเป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ปุ๊รินทร์อีกใบนะปุ๊รินทร์อีกใบ ฝากมา สิบบนสามตัว หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์อดีตที่แล้วสองสามหก อดีตที่แล้วก็พันน้อยพันน้อยบน ต่อมาเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง สามตัว เจ็ดเก้าสองเจ็ดเจ็ดสองแปดเก้าสองแปดเจ็ดสอง ฝากมา สี่ชุดเป็นแนวทาง ต่อมาเลย เจ้านี้ ใบนี้ก็เป็น เจ้าแก่เจ้าขีสิบหน่วยบนสี่ตัว อดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วหลุด สามสี่ห้าหกหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว ตัวใดเดี๋ยวเราไปดูกันเจ้าแก่เจ้าขีบารมีพ่อแก่ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง สิบหน่วยบนแบบสี่ตัวบารมีพ่อแก่เจ้าแก่เจ้าคี ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันและก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย